เอาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของไมครับนะครับผมนะนี่ก็จะมาสอนวิธีการได้หมาภายใน สี่ วันนะครับนะความจริงได้ สาม วันนั่นแหละแต่ว่ารอเสื้อนะครับผมนะนี่เริ่มเล่นวันที่ หก นะครับผมนะวันนี้วันที่ อ่ามุมมุมมาวันที่ สิบอะเปล่าวะ เออวันนี้วันที่ สิบ นะครับผมนะอ่าก็คลิปนี้อาจจะลงวันที่ สิบ เลยหรือว่าวันที่ สิบเอ็ด ก็ไม่แน่เหมือนกันนะก็นะแล้วแต่คนเชื่อแล้วกันเนาะว่าผมเล่นมาประมาณนี้นะครับผมนะเช็คโปรไฟล์ไงวะ อ่า ว่ากูเล่นมาจริงๆ นะครับมาโอเคช่างมันเถอะเรามาสอนวิธีการหาตังค์เลยเลยดีกว่าแล้วผมก็มีนี่ด้วย นะทุกคนเขาแม่งมีชุดมังกรกันหมดแล้วนะครับผมนะนี่ก็นะผมเล่นสายหมา แป๊บๆเดี๋ยวก็อาจจะ บอกว่าอะไรอะเปลี่ยนเปลี่ยนสายแล้วซื้อปุ๊บจะกล่าวว่าจะเปลี่ยนเลย นะอ่า วิธีแรกนะครับผมนะคุณต้องดูไปที่บาซ่า นะสี่วันนี้ผมเริ่มเล่นใหม่นะบอกไว้ก่อนเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยโอเค อ่ะฮะ แล้วก็ประมูลมาเรื่อยๆก็คือคุณต้องเล่นแบบเป็นทีม ทีมจริงๆทีมจัดๆเล่นแบบ โคตรอะแบบว่าอะไร อ่าเล่นทุกๆการกระทำเลยนะก็คือถ้าเกิดคุณเป็นสายประมูลเนี่ยคุณไปก็เกิดเริ่มต้นนะมา ให้ก็คือคุณคุณกับเพื่อนอะต้องทำ quest เอ่อไปพวกนี้ก่อนปลดล็อกไปเรื่อยๆก่อนนะอันนี้ นะครับแบบพวกผมพวกผมก็ปลดล็อกมาสี่วันก็ได้มาเกือบครบแล้ว นะแล้วก็เลย แบบว่าอะไรอะ แล้วมันก็แล้วมันก็แล้วมันก็จะได้ตังค์มาเล็กๆน้อยๆใช่ไหมห้าร้อยหกร้อยต่อเลเวลอ่าเอาตรงนั้นแหละมาประมูลเลยประมูลเอนโดเอนเดอร์หรือหรือไม่ก็อ่า untestable อะไรสักอย่าง นะอ่าเรื่องอะไรวะธนาทุล่านี่ไม่ใช่ ยู เอ็น ยู เอ็น เอส แป๊บนึง ปึ๊บ อ่านี่แล้วกดไปที่ ending นะครับผมนะก็หาดูเอาชุดเดี๋ยวนี้แม่งราคาตกแล้วนะ โอเคประมูลดังนั้นเอาแล้วก็เอามาขายตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับผมนะ ก็ถือว่าโชคดีมากนะ อันนี้วิธีการดูบาซ่านะครับผมนะแนะนำตอนนี้ก็อ่า ช่วงนี้ผมกำลังฟาร์มไม่นี่อยู่ end stone แล้วก็ อย่างเดียวเลยเพียวๆเลย นะ เพราะว่าแม่งได้ตังค์ดีเพราะว่าตอนนี้แม่งเริ่มราคาตกแล้ว ทำแต่ enchant เนี่ย นะฮะเริ่มราคาตกแล้วเราให้มันเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันของขาดตลาดเนาะคราวนี้มันเป็นแบบว่าอะไรตลาดรวมของ player เอามาขายแล้วก็เอามาซื้ออะไรเงี้ยเรื่อยๆปรับเปลี่ยน เรื่อยๆนะเอออันนี้ฐานก็ดีอยู่ นะฮะฟาร์มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้ end stone นะครับผมนะเออ นะจ๊ะตอนแรกผมกะว่าจะอัดไอ้นี่แล้วอ่าแป๊บนึงเก็บตังค์ก่อนนี่ ชุดไว้ ผมได้มาสี่ห้าเซตแล้ว นะก็เรื่องปกตินะ เอาตังค์ก่อนแป๊บนึงเบล เอาตังค์ก่อนสอนที่การประมูลหน่อยนิดนึงเนาะตังค์ไม่รู้อยู่เท่าไหร่เบลอตังค์หมด ตังค์หมดแล้วอ่ะทำไงเดี๋ยวเหลือเหลือสองแสนสองแสน ต่อยอดได้อยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับผมนะแล้วแต่คน นะครับผมนะอ่าโอเค แนะนำมาเลย Unacceptable นะ เออถ้าเกิดคนดวงดีก็คุณอาจจะได้ชุด ส่วนตัวมาก็เป็นในราคาห้าร้อยนะฮะเหมือนผมแล้วก็เอาไปขายนะเออ ส่วนรองเท้าอ่า ได้อยู่ได้อยู่มีแต่ว่ามันมีทอนนะทอนนี่ มันไม่ดีทอนก็คือการสะท้อนกลับนะฮะมันไม่ดีเท่าไหร่ นะคนในเกาะผมบอกมานะครับผมนะ อ่ะแค่นี้แล้วเราก็รอ จนกว่าจะประมูลได้นะ บิดในพวก Unacceptable เนี่ย ห้ามเกินแสนห้านะทุกคนช่วงเวลาเนี้ยห้ามเกินแสนห้า นะผมอาจจะมีอัปเดตทุกๆการ ทุกๆสัปดาห์ก็ได้ว่าอะไรควรประมูลอะไรควรอันนี้นะ โอเคถ้าเกิดคนคนดูอันนี้เยอะใครโยนเรือมา เบลอ โอเค นั่นครับผมนะนี่ก็ประมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดคุณได้มาในราคาแสนห้าคุณอยากใส่ก็ใส่ได้แต่คุณต้องเอาไปขายในราคา ประมาณสองแสนหรือแสนเจ็ดก็ได้ตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนถ้าเกิดอยู่นะเออประมาณนั้นคุณจะประมาณแบบว่า เยอะเลยได้ตังค์มาเยอะ บอกเลยตั้งแต่อ่าสองทุ่ม ครับ ห้าทุ่มนะครับผมนะก็อ่าดี ช่วงนั้นดีมาก ซึ่งมีคนบิดผมกางเกงอันเดียวล่อไปประมาณแปดแสน ซึ่ง โชคช่วยด้วยไม่รู้ว่าเขาจะเขียนแปดหมื่นหรือแปดแสนก็ไม่รู้หรอกแต่นั้นผมตรงกางเกงโอดากอนไป นะฮะ เออก็เลยโชคดีหน่อย ซึ่งเซตเนี้ยเซตหมาผมก็ต้องการเป็นนี่อยู่ อ่าเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์สุดเนี่ยสัตว์เลี้ยงอะไรวะลืมแป๊บนึง สัตว์เลี้ยงอะไรวะ อ่าตอนนี้ผมก็พยายามไล่ตีมังกรอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะหาคลิปตีมังกรมานะฮะแหมดาบนี้ก็เป็นดาบที่กูใช้มาอยู่ตลอดเวลานี่ก็ดาบของเพื่อนกู นะจ๊ะโอเคโอเคพันนี้ไม่มีอะไรมากแค่ประมูล Unacceptable มาแล้วก็ขายเรื่อยๆทำได้ทุกเซตบอกบอกไว้เลยทำได้ทุกเซต ทำได้ถึงร้อยล้านพันล้านยังได้เลย นะเซตสายเนี่ยถ้าเกิดคุณมีตังค์สักร้อยล้านเนี่ยซื้ออันดาบไปนี้มา ดาบพวกนี้มาแล้วก็ไปออฟเพิ่มใส่รูนเพิ่มมันก็จะได้แบบว่าของดีแบบมหาศาลเลยบอกเลย นะเออผมขายเซตหมาต่อนะครับผมนะใครสนใจทักหลังไมค์ได้ <laughs> ทักคอมเมนต์ไว้เลย <laughs> สนใจ บอกไปเลยเป็นวอหรือเป็น M ก็ได้ M ขอ ห้า เอ็ม ขึ้น นะทั้งเซต นะจ๊ะไม่มีทอนเลยมีแต่นี่อ่าของโง่ๆพวกนี้นะครับผมนะมันก็ไม่โง่เท่าไหร่หรอกบวกเลยเจ็ดพันนะ เออโอเคไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับผมนะ See you again บายแล้ว เฮ้ย